สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เรามาทานอาหารที่ร้าน อาหารริมทางเส้นอุดรหนองคายนะคะ ตรงข้ามกับ Hotel ยูนิ กรีนวิวนะคะ อันนี้เป็นซุ้มนะคะ ซุ้มไม้ยะคา ซุ้มไม้ไผ่แล้วก็มุงด้วยยะคานะคะลมเย็นดีจังนะคะ แล้วบริเวณซุ้มเขาเนี่ยเขาก็จะมี เบาะ รองนั่งนะคะ เบาะพิงหลังแล้วแต่นะคะใครอยากนั่งอยากนอนก็ตามสะดวกสบายเขาก็จะเป็น เขาขายไอเดียเนาะ เขาจะเป็นขันแบบย้อนยุคอะขันเงินสมัยโบราณเนาะสมัยที่เรายังเด็กๆเนี่ยแล้วก็ตะกร้านะคะ ตะกร้าใส่นะใส่ภาชนะนะ แล้วก็เห็นไหมฮะกุ้งฝอยนะกุ้งฝอยทอด นะเขาก็ใส่กระจาดหิ้วมานะคะใส่กระจาดหิ้วนะ แล้วก็พวกอะไรนะฮะ หอยต้ม นะฮะ แล้วก็อะไรเนี่ยขนมจีนข้าวปุ้นอีสานเราเนาะ น้ำจิ้มนะฮะ ตำส้มตำตำบักฮุงนะคะ แล้วก็ของหวานที่เราสั่งกินเขาก็ ขายไอเดียนะใช้ภาชนะ แบบ โบราณโบราณแล้วเนาะภาชนะไม้ไผ่เห็นไหมอนุรักษ์ ศิลปะวัฒนธรรมไทยหัตถกรรมพื้นบ้านด้วยนะคะ แล้วก็มีขนมพวกนี้เด็กๆก็จะมาขายพอเรานั่งได้ที่เด็กก็จะมาขายนะ ชิ้นละ20 บาทเนี่ยห่อหนึ่งเนี่ยห่อหนึ่ง20 บาท3ห่อ50 บาทก็เลยต้องซื้อไว้ ช่วยนะฮะที่จริงก็เป็นเด็กในศูนย์อาหารเขาเนี่ยนะคะ คือข้างหน้าเขาจะเป็นกาแฟที่เราเห็นครั้งแรกแล้วเนาะเนี่ยอันนี้ก็จะนั่งตามซุ้มเนี่ยเป็นซุ้มไม้ไผ่นะเนี่ย พื้นอันนี้พื้นวางเท้าไว้วางรองเท้าอันนี้เป็นไม้ ไม้ก็แบบไม่ ได้ใส่กบอะไรมากมายค่ะแล้วก็มีเสื่อปูนะฮะ ก็มีที่นั่งอย่างดีนะฮะกิน ชุดนี้เนี่ยพร้อมข้าวเหนียวเนี่ยโอ้ชุดนี้อย่างเดียว ชุดเนี้ย3 อย่างเนี่ยนะ ชุดละ80 บาทนะฮะ กุ้งนี่ก็80 บาทนะฮะ ใช่ไหม80เนาะ ของหวานเนี่ย อันนี้คือจะ55 บาทนะ ข้าวเหนียวเขาจะมีข้าวเหนียว อะไรเนี่ย ข้าวเหนียวแล้ว ใส่ดอกอัญชันนะคะดอกเขาจะเป็นสีม่วงๆเนาะ ก็หอยเห็นไหม เขาทำนะคะ แต่ก็เย็นดีนะพูดถึงบรรยากาศเขาใช้ได้ใช่ละ แต่อาหารก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ถ้าใครชอบรสชาติแบบ เราเลือกได้เนาะเขามีรายการ เมนูมาเสนอว่าจะกินอะไรเงี้ยเนี่ย ตามซุ้มต่างๆก็จะมีคนมานั่งกินนะฮะ นี่เราก็กินนะก็กินส้มตำก่อนกินส้มตำก่อนเนี่ย ส้มตำเป็นไงฮะอร่อยอร่อยนะคะ ส้มตำอร่อย ส้มตำลาว กุ้งฝอย เนื้อกุ้งฝอยเนาะมีน้ำจิ้ม มี2ชุดวันนี้เราสั่งสามรายการ อันนี้คือชุดหนึ่งอ่ะเนี่ยอันนี้ชุดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ชุดหนึ่งนะฮะ แล้วอันนี้ก็ชุดหนึ่งเป็น3ชุด3ชุด มันเป็นเขาเรียกเป็นชุดเนาะ มี ชุดแรกก็จะเป็นไงฮะ มีส้มตำมีหอย แล้วก็มีขนมจีนอันนี้ หนึ่งชุดแล้วข้าวเหนียวสั่งพิเศษอีกค่ะห่อละ20 บาทนะคะ แล้วก็ในชุดกุ้งทอดนะกุ้งฝอยทอดนะฮะ กินใกล้จะหมดละ ของหวานไปอีกชุดหนึ่งนี่แหละอย่างเงี้ยนะ3ชุด ก็100 กว่าบาทนะเกือบ200ละน้ำอีกนะฮะ ก็ถือว่าเอ้า ก็คือกินบรรยากาศไปด้วยลมเย็นๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมเหมือนฝัน channel นะคะ